สบ,สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมุนิกาวู้ซึกตื่นเต้นตื่นกันอย่างไรเนาะพี่น้องเพราะว่านี่อันนี้เครื่องน้องต้งเดี่ยวเนาะและ้วก็เป็นของฝากแต่ว่าเขายังจะบอกเนาะว่าของฝากนี้จะไปฝากไผแต่ว่ามุนิกเนะี่ยเขาจะเดินทางไปอ่าเมืองทักแคกแขวงําม่วนเนาะซึ่งว่าตรงกันข้ามกับจังหวัดนครพนมแม่นน,นงน้อยสิไปตรงกันไหมนี่ <laughs> บอได้ <laughs> <laughs> ไปเนาะนงน้อย ก็รู้สึกว่าเหงาโซโบใช่เว่ยน้อพี่น้องถาตัเกียวก็อยู่บวะท่านเรีอันนั้นเนาะโลกน้อยน่ะกักแม่พี่น้องท่นว่ะท่นบอกพาเนาะท่ันเรียกว่าทานเฮือนแล้วเนาะเข้ากันอาจจะได้ไปน้ำกันแต่ว่าตอนนี้เฮือนยังหมดแล้วผมอยู่กับแม่นะแม่ท่นจะไปก็โดนกี่เดช่างใดก็ให้น้ำมันระวังน้อพี่น้องอยบู่นี้เขาถ่ารถอยู่เลยพี่น้องเลยตอนนี้ถ่ารถเมย์ตอนนี้ก็บเกาโมงแล้วเนาะ เราหมูจะนอนหลักันมาแล้วตื่นเต้นแห่งตื่นเต้นเพราะว่าเดินทางในรอบสามปีเนาะนนตื่นเต้นแห่งอีหลีแต่ว่ามีแนวตื่นเต้นกว่านี้ต้องติดตามชมตอนต่อไปเนาะ<ม>อันเราเห็นข้างหลังเนาะยายน้อยเพคนที่ไปใส่กับโมู๊พี่น้องเลยปะ่ะเราจะไปถามเพื่อนเนาะจะคนที่ไปทางใต้หรือว่าทางเหนือเนาะงจะไปถามเพื่อนเลยกะคาร์โราไปทางเดียวกันก็นกนกนจะได้ลัดรถเลยนะดป่ะเถื่องเถื่องหลายโอ้จะมาถามยาน้อยนะพี่น้องคนทีไปใส่อ้าวสาธุเจิรักบอโดย สมาว่าจะไปเทายทำประจักที่เขาบูชาอยู่ระแขกเนาะเขาบูชาสกคาวไปเห็นประตูโคดยไปดุนเนาะไปมื่นกมาเทลายเพราะว่าข้ามคืนมันก็แข่งแล้วก็เห็ดเทลายส่วนย่อมน้ำซีอันนะโดซีอันแล้วก็สิมาเพราะว่าอย่างยังหลายตัวน้อยไปน้ำเนาะแน่นแล้วมี่อะเบิางถ่ารถมีหรือยังบ่มาเนาะยาแน่นแล้วส้มโอเนึ่งมันออกแค่เนึ่งมี ก็เดินทางปลอดภัยเนออ่อยโดยโอ้คุณก่เอาเม็ดไปนําแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากา็ขึ้นมาฮอดรถดมีแล้วเนาะคนกะบไา้แอร์แอดปันไดนั่งบอดละคนเนาะกะโอเคถือว่าโอเคเลยตอนนี้เฮากะมาฮอดคิวรถพักแขกแล้วเนาะนี่บรรยากาศประมาณนี้ทางเราเนะควนจะเอินว่าคิวรถ คิวรถท่าแขกท้าอยู่อันแขวงใดก็จะเอินแบบคิวรถท่าแขกเนี่ยนะพี่น้องถ้าสมมติว่าเป็นคิวรถอยู่สวรรค์เขตกะนจะเอินว่าคิวรถสวรรค์เขตเนาะส่วนทางฝั่งไทยเพื่อนก็นจะเอินเป็นว่าบคสเนาะบคสอกะจะแตกต่างจากทางฝั่งลาวถามมาลาวเนาะอย่าลืมต้องเอินว่าคิวรถเพราะนั่นแหละเป็นจะโมู้เนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องตุกเกี่ยวกับกำลังขามหมูมาหับอยู่เนาะหมูกำลังสิงมาหับหลังจากที่เฮาบได้เดินทางมาประมาณสามปีเนาะ<ๆ>ก็มีอย่างที่บอว่าแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะทิพา้าเบิร์กแต่ก่อนเนาะถ้าแบบว่ามีพี่น้องเอฟซีฝั่งไทยเนาะเพื่อจะมาเที่ยวอ่า ก็อย่างมือพักแขกแข,ขวนขโมดเนาะพุ่นก็นจะมาทางนาครพนมทักแขกเนาะพี่น้องตอนนี้พุ่นก็นได้เห็ุสารา,าผู้โดยสารใหม่แล้วตอนนี้เนาะก็อใหญ่หลีเพราะว่าในรอบสามปีเนาะฮหหาก,ก็เห็นพี่น้องเลยเพราะว่าคนเห็ุใหม่าพามาเบิง่งนี่อันนี้แมนสาราผู้โดยสารเนาะแบบขาออกต่างประเทศนะพี่น้องขาออกลัวขาเข้าเพื่อ,อก,ก็สิมาเจาะอยู่นี่พาวาทางฝั่งไทยเพิ่นเดินทางมาเนาะ ะจะมาลงอยู่บ่อนี้เลยลงที่คิวรถท่าแขกน้องหรือว่าบคอสอนั่นเองนี่คนกะสีมาถ่ารถเนาะพี่นอ้องอยู่คิวกะซีมีอ่าคนมาขายของนี่เลยเป็นฮานแบบนี้เลยเป็นของฝากเนาะของไซส์เป็นกระเป๋ะกระเป๋ามีบปเลยแล้วกะซิมีของกิ่นเนาะอันนี้เป็นคือแบบรถตู้ทองเขี่ยวอันนี้รถตู้นําเขียวเนาะ นี่ทางนี้เป่อกสทิขายแบบของกินของฝากนขายปิ้งไก่เนาะขายน้ำขายมไมันี่สามารถเลือกซื้อเลือกเบิ่งได้เลยนี่กินปลาหมึกหมึกจามเนาะ ตอนนี้หมู่กะมาหับแล้วเนาะแต่ว่าพืนยังวยเบื้องหน้าเขาว่าผืนนั้นหน้าสุดพืนยังวยแต่งตัวผืนยังใส่สุดนอนอยู่เลยเนาะเดี๋ยวถ้าพืนมาฮอสผืนแหละแต่งตัวแต่งอย่างแล้วเพราะว่าทางก็มาตลกกาบอ่ะในสี่ไปทัวอยู่ยังวยแต่งตัวคนอ่ะแั่ไหนก็ต้องรอนอนรอทาบึงว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหลังจากมาฮอสผืนกาแกงน้ไม้กระแสนสู่กินเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮามาฮอดเฮือนหมูเนาะกะสิมาเห็ดเวียกซอยหมูก่อนนะก็คือลกกาเนาะทุกคนเพราะว่าหมูยังบัวแล้วเวียกเนาะตอนนี้แม่หมูกำลังลกกาอยู่กากระย้าวยาวเนาะยาวคักอหลีในขณะตอนนี้พาหมูมาเยี่ยมกับพาหมูมาลกกาเพราะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ลบไวๆแน่ลขบขาดเนาะ,ะมันมันขาดง่ายมาตาไม่เฮ้ยจุ๊บสู้ยังบัวแล้วยังบัวเศร้าเนาะตอนนี้กันยังลบก,กาต่ออยู่เมื่อแรจะแปลงโฉมแปลงล้างเมื่อแรงสิอัดทายให้เบิ่งไม่อยากก่างก็อัดคลิปอัดคลิปมันจะให้เบิ่ง มาสียงามสัํมใดอออแกงนานาแล้วทำมาซาดบ้านนาะทางเวทเราเป็นลูกสาวน <c oughs> าแก้คือเราเป็นลูกคนหนู <c oughs> อีกส่วนหนึ่งคอนกาสิแบ่งกันไปดำนาเนาะอีกส่วนหนึ่งกาสิพากันมาลูกกาแบบนี้เลยตอนนี้หมู่กำลังกันเตะก,กาเนาะลูกกาอยู่ ข้าก็เป็นหมู่กันมางแต่ยังน้อยๆพูดได้เนาะเป็นหมู่อ่าเฮียน้ำแั็งแต่ปฐมเนาะผสมหมู่แต่ปอนังแมนตะกี้มกักพากันไปแอน,นปีนต้นบางหวดไปอาบน้ำโดนเนาะแล้วก็พากันไปหาอยู่หาก,กินไปหาอย่างก็เก็บหอยอยู่งสุรรทนทรภัณฑ์เนี่ยนะปีงจับห้องกับตายเอามาลกแล้วแม่มาลกให้เบิ่งกแล้วแม่เขลูกกานะ้าเนาะ เห็นแบบนี้กับโลกาเก่งเด้อโลกาปักไว้ไงเนี่ยทั้งงามทั้งเห็นค่อยเปรี้ยนอ่นนี้เขาก็เฮ็ดเบี้ยอยู่เด้อเห็นแบบมาเปลิ้นกันเนาะเบิ้งแม่ต่เย่อนเบิ้งอย่าเบิ้องไลยตอนไปลิ่ารีนแต่เนาะให้เบิ้งตัวเฮ็ดเบี้ยแน่เพห็นปะแม่เนาะโลกาให้อันเพื่อนดำนาเนาะเยี่ยงจ้าคนดำนาแน่แม่นจ้างคนมาดำซอยเนาะนี่สิให้เบิ้งคนดำนาวะนี้ เฮ้ยอันนี้มันเป็นนานาดง่างบ่นาดินทรายบ่ไม่ได้แข่งนะไ่ได้แข็งบ่เออสแสดงว่าดำคักได้นน่เนาะบ่งเขาเจ้ากำลังดำอยู่คนจ้างคนมาดำเนาะคนกะหายากยากจ้างคนดำนาเนาะเฮ้ยหํำมันยังว่าหายาักแล้วคนหาคนดำนาให้งยากคนว่าเนาะว,วันละหกสิบพันกี่ กินข้าวเองเนาะถ้าหาซิปจะเลี้ยงข้าวเป็นแบบเบิ่งเพิ่นลกกาเนาะน้องตุเกียวกับลกอยู่ลกซอยอยู่แต่ว่าโสมือนาะบ่ม,มีเอาลกโซนูน้วะนี่ยมอวานนี่ลกได้บักหลายๆมัดเนาะมื้อนี้บ่ลกแบ,บลกม่เวลาลกแล้วก็สิลกล้วยไว้แบบนี้มมันห่่อยูโอ้เย็นเนาะมื้อนี้บบนนลม<ง> เป็นอย่างลูกอยากลก้าัอแมียไว้ลกเนาะยันมันยันก้าคอฮัก,เ,ก,กเออเราอายันเสื่องเปื้อนเฮ้ยยันลูกล่าเสื่องเปื้อนแล้ววะอย่งบุง๋งโอ้ยบริแมนวันนี้เอาสิมาเล่าเรื่องเล่าเรื่องตะก,กี้ให้ฟังเนาะตะก,กี้นะเขามักส่วนส่วนกันไปหาหน่อไม้เนาะตอนน้ำแกงขึ้น น้ำแกงขึ้นบานพังพากันเอามาลกลกน้ำม,นม,มันมีมันบุญน้ำแกงขึ้นบานพังเนาะพากันไปหาโนม้ขี่เหือไปตูเกียวตอนนั้นก็ลอยน้ำโบเป็นเนาะมีตหมู่ผู้เดียวรอยน้ำเป็นนี่นี่ข้ามันอันเหือลมให้ได้เฮ้ยวันนี้สิบตายใชเปล่าตายบตายน้ำตื้นว่าตื้นสั่งน้ำบานพังอันเว<อ>ลาน่ะน้ำตื้นเออบอลจอดนะ่ะ ก้าไปเลยตะกี้เข้าห่มอ่ะอากาศดีแห้งเนาะวางห่มดอกคันวางแดดกะเก<ป>ือบเป็นวินผูแล้วบรได้เจอกันโดนแล้วเนาะตั้งแต่มีโรคระบาดสามปีไปก็เลยมาลิ่นเนาะมาลินบ้านมาแม่มาแว่ อันนี้ก็ได้เนาะนี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านดำหน้ายำไผมมีมัหวนนายดำอ<า>ทูนเ <c oughs> ข้ากองป้นหน้ามาหากองแม่เกออันนี้ก็ได้เงินได้นี่ได้ ันไปดำผู้เด mm ียวเนาะนะดำด้วยผู้เดียวเออเบอหวดบอเป็นเนาะยามนี้เนาะยามใด้เลยเป็นเบหวดยามเดือนใด้ปะเดือนใดก็เป็นบด้ลไปถ่ายลุงเสียงกันเราดำไว้นะ่เราดำใบคุณเราดำซาเราไปให้ถ่ายเนาะลุงเสียงให้ได้ไรวะกองโกนตากแดดอยังก็ เขาบอมว่าแบบเนี้ยอย่างในนะของกุนดำหน้าเฮ้ยบอกว่าคนดำหน้าของก้นตีลังกาดำแล้วไม่อยากดำหน้าของก้นกันเล็กน้อยสมาซิกสมาเล็กนี่มะนั่งเฮ้ยบบทุ่วมบอยามน้ำแก่งในบางนี่างเฮ้ยโบทุ่วมแต่เขียนนั้น เออถ่วงเข,ข,งขียนห่องนะเขียนห่องไกลต้นไม้ <c oughs> ะเ <c oughs> นาะอเออน้ำแกงถ่วงได้ยาอันนะมีความทรงจำหลายเนาะแถวนี้ตะกี้อย่างต้นมะขามเราไปใส่ละเตอน <c oughs> พี้ตีตีนอีวานข้ากับก๊อกมะขามนี่นะคัน <c oughs> พาเดียว <c oughs> ไปอนัน <c oughs> คือตีนต้นมะขามเนาะสองไอ้ไน้องชื่อว่ต้นมะขามอยู่เดินนั่นไม่อย่างก็กกกกยังก็เฮ้ยเอ้ยกกอกยังก๊อกกบ่อนบ้านก๊อกบ่อนบ้าก๊อก บอนคานเนาะเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวก็พุ่นแหละเออเลื่อค่อยเลยตีนข้าตีนข้ากองไม่ชี้กเได้ยูนี่แหละลงบมดได้เห็นได้เอาลงบมดได้เอาเป็นเพียงเราคือตัดทีมเอาอีวานตีนข้าเยี่ยว่าเป็นสมู่คุณเอาบ่ตีนข้าออกบาได้ก็เลยตัดต้มขามทีมไอ้ตุ้ยเราไปหน้าเราเพราะไอ้ตุ้ยตุ้ยมาเอาเลยว่าออกให้แน่คือเอามาขามมาขามผัดมาขามหวานเนาะค่อยอั่นี้นะ ข่อยแหละเออเขยบอกว่าต้องขึ้นยังน้อยแขนอยู่ไม้ดูไปเยียบโต๊ะปุ๊มีตำนานเอ้าแขนทักย้อนต้นมะขามันนี่นะแขนพวกนี้ฮักเออแล้วพอะธาตอเขาต้อข้อยแขนมันงักแล้วพระราตุเขาแบาก็สิไปบักนี่จ้ะแล้วเราไปบักครีมเออมีตำนานโกมขามเพราะว่าต้นมะขามมีภัยเห็นกระยักขึ้นเนาะเพราะว่มันเป็นมะขามหวานขามส้มขามส้มสชมเออมัคือหวานจะกินตะกี้นะมันตีฮะไป มาขามตีอ,อ,อ่ะต้นบังหวดกับปานใดเนาะตะกี้นะต้นแซมปีนต้นบางหวดตะกี้เนะาะเขาบนุญาตให้ปีนปแปลนเนาะเฮ้ยเนาะสัวหน้าไผ่นะบักหยู่หน่าไผ่เขาจะจงไว้เขาบอให้กินนะแต่สมัยนี้สมัยนี้บบมีเด็กน้อยขี้ดื้อหลายพอยากินก็กินสมัยน้ะเด็กน้อยขี้ดื้อเนาะ พิ่นว่าเนาะถ้าอยากไปกินซินดาตต้องลกให้ได้หาซิปมัดซินดาตซินดาตซินดาตอ่าฮานันฮานนั้นน่ะเป็นฮานแซ่บที่สุดบ่เลยคนหลายๆเนาะมันมีสองฮานแซ่บมารินีกับออร์โซนเออมารินีกับออร์โซนเนาะโซกันโซกไส้โกไส้ก็แซ่บเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศฮานจะเป็นอะไรไปกันเลยเจ้ว่าตอนนี้นะเขาสิเหลงมือพากันลกกาให้ได้หาซิปมัดก่อนตอนนี้ อันซุมได่น้อยนี่กะวันยืในให้กำลังใจเนาะบลกม,ม,ม,มาลุยบ่านี้เอาให้สาวสมลกให้เบิ่งก็จังหน่อยเซียนขนาดเพ็หนาคูปี่นาะเห็ดหนนะทุกปีขีค้านทุกปีเฮ้ยปีกาได้จักสอบเผาได้หกสิบปายหกสิบปลายเออนาสิบสองแต่ว่ามันคักแต่เนาะดำเพราะว่าบนเป็นหน้าดินทรายขึ้นหน้าเฮานะพี่น้องดำคักๆปลูกเบิ่งเราดำ ดำไวๆมือละหกซิปป้าตัวไปฮนนะน,น้องเนพงนาบดอั้นนะก็ไปป่านะ้ำไมนะ้เนาะตะกี้ก็มีแต่มาหานะ้ำไม้แถวนี้แหละตัวยังน้อยมากอนไรนะเฮ้ยตะกี้เขามากมักไปกินมากตะกวงเนาะาอยูออ่วันทางไปรงเฮียนนะมากแดงๆนะมีว่ะสีสม้มอ่ะได้มามสีส้มนะมีว่ะ คืออนกงเอออย่าคืออันอย่าคือมากมังคุดอันสีชมเออแม่เฮ้ยฮึจื้อว่าตอนทางลงนาโดนเขาไปกินมากละโมทางลงนาโดนมันยัคือมากมังคุดเออแค่เหลืองอะนะแซ่บเนาะมันจะคือมากอันมังคุดแต่ว่ามันเป็นสีชมมันบ่มีให้กินแล้วกันบ่มีบ่กเขาบักพี่เลยอ้าวตะกี้อันไปสอนลูกกบหนอกกระผออยู่ภาคโดนผู้มีได้หมาละโมกินจนแคลเหลือง เชฟเนาะรถาตบมันจะออกไปว่าเปรี้ยวๆหวานๆคล้ายมังคุดเลยเนาะคือกันเลยกับมังคุดแต่ว่ามันเป็นคนละสีค่ะมันมันก็มีอย่างคือกันเลยเนาะเออน่าจมเหม็นมังคุดป่าเลยค่ะมังคุดมังคุดลาวมังคุดลาวพิกานเลยอ้าวอย่าบานนะนั้นเชบซินยังบวเดินหาหมัดสภาบวาีค้านละเฮ็นได้สิได้กินซินดานะนี้ มาลกกาเด้อลราก,กินแป๊ปซีนะ่ะมาเด้อกินแต่แป๊ปซีพับกาพับบลกน้อยบางคนลกเขบบาบม่ได้กินซีนยันเทากินนะเด้อเลียงมือลกกาก่อนอ,อ่ะตอนนี้มันขาดเนาะก้ามันเป็นอย่างมันพ่อยมันพ่อย ออกกล้องเข้ากับต้องไปว่าลูกใไ,ไวัยเนี่ยจังน้อยเนาะคนเบื้องหลังซาก็อย่าว่าเ <Hey, S 1> ฮ<ะ>้ยอ่านงานวันเท็ไ่ไหนไรยวันไร้วันแบบไายวันแบบนี้ซ่าๆเนาะไายวันเมาคันเมา,มา <laughs> อยากเลี้ยวไวไร <laughs> <laughs> ยวันเที่ซาๆมันสีเลี้ยวไวอันนี้คือความจริงที่ไม่เคยบอกใครว่าฉัน ล็กแล้วละจ้ะบุมเตะแบบนี้บุมเป็นเตะคนนะบุมเป็นเตะคนจับปองเตะกาเนาะฮักชินแบบว่าล็กบายบายสิพาไปกินซินดานฮานเซฟที่สุดอยู่ในตัวเมือง,งทังกฤษล่าสุดก็มีวิทยุห้อยลงมานนำแล้วออเพลงล่าบมเป็นยังตี้ <laughs> ยากเข้าตะก้องอะไันก็ได้นแนมเอาแนมเอา,ม,เอามาวันนี้พ่อวันนี้เล่งเล่งมึงลกระก็มบ,บริกินจินดาเพิ่นเปิดวิทยุเนาะมันมีเสียงเพลงมาสิบุติลิขสิธิ์บ,บ่บาทนี่เฮ็ดอันใดเนาะหมู่ผัดว่ะบูติดอก่น่าเพราะว่าเป็นเพลงลาวเนะาะเดี๋ยวซ้อมเบิงมีเรื่องสิงมาเล่าสูฟสาาส่ฟังเลิอกของเฮียนมา่ะไรไม่อย่างมาไี้เข้าขงเฮียนครูบอกผักอะมือนั่นแหละ ข่าเขงเฮียปฐมอยู่เนาะโดยควมที่ว่าเป็นคนมากเป็นิ่นตอนเช้าแล้วเขาวงเฮียนตอนแรกแหละครูบอกแักว่าพักนะแบบพักจะพักอย่างปุ้หุพอจะพักของเฮียแล้วก็พากันแล้วไปป่าเนาะไปหาไปสนับประทานไปสนับประทานไปลิ่นกันแหละดูควมที่ว่าเป็นเด็กน้อยอยางไปเนาะอยางไปบ้าไก่ๆตะกี้เรามากไปดินป่าเนาะแม่ถ้ามีกะหาญาลูกจับเข้ารถตู้แล้วแม่อยู่เเือนเนาะแม่วาแลวเพื่อนว่า ย่านนั้นเพื่อนเพือพอพ่อนบ่เห็นลูกได้สะคำแล้วได้คำจามืดด้วยเนาะมืดดยเ,เพื่อนว่าคิดว่ารถตู้น่ะจับลูกไปแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าตอนนั้นข่าวรถตู้จับเด็กน้อยหหลายตอนนั้นสันบ่ได้มาเห็ดคลิปย t u b e เท่าลูกมืดนี้นึ้นรถนตู้ไปแล้วบปดนี้ขา <อ S 1> <ขอ S 2> จับบ่งหารเมื่อกี้นี่ลกกาลกไปลกมาจะบงหารขนเต็มมือเลยวิธีแก้ใดเฮ้ยผมวิธีแก้นาะขนมึง คนมึงโบแพ้ผมกูคนมึงโบแพ้ผมกูคนมึงโบแพ้ผมกูอันนี้แบบโบแมนคำหยาบเด้อเป็นแบบแก้เคล็ดเนาะแก้เคล็ดโบไฮมันบโให้มันอันพองโบไฮมันขั้นนะมันสิเป็นตุ่มออกมาขั้นเต็มมือมันอยู่ไสนเด้ะเหระเออไปไปจับมันมาบ่เห็นเลยฮะโบเห็นเลยเลยโบมีบบมี ตอนนี้เา่ากำลังวาเลี้องซองเนาะซองของหมูเพราะว่าหมู่อยากเห็ดซองย u b e แต่ว่าบุ้งว่าเห็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างมันบ่เฮย้ยก็เลยแนะนำหมูว่าเนาะให้แบบเห็ดคลิปเนียตลกก็เลยเล่าสิพังว่าเห็ดประมาณว่าเห <c oughs> ็นแต่ค่อยไปรินเห็นแต่ค่อยไปลินเนาะยามค่อยเรียกในมือหนาเบิ่งแน่บ่ <c oughs> าเอ้ยเห็นนะประมาณนี้นะให้เห็ดคลิปนี่ให้เห็ดคลิปแบบในตลกตลกเสื้อบ่แม่ค่อยบอกไว้โลกาสิมั้ บัได้ตอนนี้ยังบัได้ซิปมัดเนาะหลังจากที่ห้าขึ้นมาจะลกกาเนาะกะแปลงโสมได้เรียบร้อยนี่เนไไาะส้มไปเดินฮันสินดาละซอนซินดาอลละซอนเพ่ว่าสิพากันไปกินซินดาเนาะเติมพลังตามที่เว้ากันไว้เลยเนาะหลังจากที่ลบก,กาแล้วก็สิพากันมากินซินดาหรือว่าหมูกระทะนั่นเองซึ่งว่าเป็นฮันดังฮันหนึ่ง หรือว่าแบบเป็นฮานที่คนเมืองท่กแขกนิยมไปกินเนาะแจ่วก็คือแบบเค็มค้นแหง้งแซ่บพี่น้องเลยนี่อันนี้ก็คือหมูของหมูเนาะซื้อวาสาวติ้งน่อยหลังจากที่หมู่พาไปกินซินดาดเนาะพี่น้องอ่าหากก็คินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้เราก็สิได้กลับบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้นอกฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตัวเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลี่เนเด้อสบายดี